น้องดู ลบกันได้ศูนย์พอดี อันนี้ก็คือหารลงตัว หารพหุนามด้วยพหุนามจะทำยังไงนะคะ เขาก็ ใช้หารยาวเข้ามาช่วย อ่ะเราดูจากตัวอย่างเลย จากตัวอย่างอ่ะเราก็เอาตัวหาร อ่ะตัวตั้งตั้งแล้วก็หารด้วย สาม x ลบสาม ทีนี้หารยังไงคะ วิธีหาร วิธีหารนะ ดูแล้วงงไหม การหารก็คือเริ่มจากตัวแรกเลยนะ ตัวเนี้ยคือตัวหาร เพราะฉะนั้นเราจะต้องหา ผลลัพธ์อะไรก็ได้นะ ที่คูณกับ คูณนะ คูณกับตัวหารแล้ว สามารถหักลบกับตัวตั้งได้ เช่น ตัวตั้งตรงนี้ของเราเป็น สอง x กำลังสามใช่ไหมคะ เราดูทีละพจน์ เพราะเราก็ต้องหาตัวที่คูณกับตัวหาร แล้วได้ สอง x กำลังสาม ตัวแรกก็คืออะไรคะ นะ ตัวนี้มี x กำลังหนึ่งถูกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องหา ต้องมีค่าคงตัวที่เป็นสองคูณด้วย เราก็เขียนสอง แล้วก็ x ตอนนี้เป็นกำลังหนึ่งแล้ว เราก็เหลือ x กำลังสองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวแรกเราก็เขียนได้ สอง x กำลังสอง จากนั้นทำยังไง เอาผลลัพธ์ตัวนี้ค่ะ มาคูณกับ ตัวหาร x ลบสาม ก็คือ สอง x กำลังสอง คูณกับ x จะได้เป็น สอง x กำลังสาม เห็นไหมคะ จากนั้นทำไงก็เอา สอง x กำลังสอง คูณกับลบสาม ได้เป็น ลบหก x กำลังสอง แค่นี้ก่อน จากนั้นทำไงคะ น้องจะเห็นว่า สอง x กำลังสาม ลบ จากนั้นเอามาลบกัน ลบกัน สอง x กำลังสาม ลบ สอง x กำลังสาม ตรงนี้หมดไปถูกไหม หมดไป หมดไป แล้วก็เหลือ จากนั้นเราก็เอาลบ สิบเอ็ด x กำลังสอง ลบกับลบหก x กำลังสอง ได้เท่าไหร่คะ เอาทำไมได้ลบห้า น้องดูนะ ลบนะ ลบ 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 ตรงนี้เป็นบวก ถูกปะคะ เพราะฉะนั้นกลายเป็นลบ สิบเอ็ด x กำลังสอง บวกห้า บวกหก x กำลังสอง ลบ สิบเอ็ด บวกกับหก เครื่องหมายต่างกัน เอามาลบกัน แล้วผลลัพธ์ที่ได้ เครื่องหมายจะเป็นไปตามตัวที่มีขนาดมาก ตอนนี้ขนาดมากก็คือ สิบเอ็ด ถูกไหม มันเป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นลบ ห้า x กำลังสอง อ่ะ ลบเสร็จแล้ว พอลบเสร็จแล้วนะ ได้ลบ ห้า x กำลังสอง ที่เหลือน้องก็ดึงอะไรออกมาอีก บวก สิบเก้า x ใช่ไหมคะ ดึงลงมาตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นน้องจะต้องหาอะไรก็ได้ที่คูณกับ ตัวหารแล้ว ได้ ลบ ห้า x กำลังสองบวก สิบเก้า x คืออะไรคะ ตรงนี้ x ใช่ไหมมันก็ต้องเอา ตรงนี้เป็นเครื่องหมายติดลบ ตรงนี้เป็นบวก เพราะฉะนั้นก็คือลบ ต่อไปก็คือเป็น อ่ะเป็น ลบ ห้า x ลบ ห้า x คูณกับตรงนี้ x ลบสาม ลบ ห้า x คูณ x ได้ลบ ห้า x กำลังสอง ถูกไหมคะ ลบ ห้า x คูณลบสามได้บวก เท่าไหร่ ได้บวก สิบห้า x ถูกไหมคะ จากนั้นก็ลบกันเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นลบนะอ่ะลบ ห้า x กำลังสองลบลบ ตรงนี้เป็นบวก เพราะฉะนั้นก็คือหมดไปถูกไหมคะ หมดไป สิบเก้า x ลบ สิบห้า x ก็เหลือ สี่ x อ่าเหลือ สี่ x ที่เหลือน้องก็ดึงตัวสุดท้ายลงมาเป็นลบสิบสองวิธีการหาร จากนั้นทำไงต่อเราต้องการ สี่ x ตรงนี้มีแล้ว หนึ่ง x ไม่ใช่เราต้องการ สี่ x ตรงนี้มี มี x อ่ะใช่มี x เพราะฉะนั้นตัวที่จะมาคูณแล้วได้ สี่ x ก็คือสี่ถูกปะ น้องก็เอาสี่ มาคูณกับตัวนี้ คูณกัน สี่คูณ x ได้ สี่ x สี่คูณลบสามได้ลบสิบสอง ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทำไงคะอ้าว สี่ x ลบสิบสองลบกับ สี่ x ลบสิบสองลงตัวไหมลงตัว เหลือศูนย์อันนี้คือหารลงตัวถ้าตรงนี้เท่ากับศูนย์ จบไหมโอเคนี่คือหารลงตัวนะ โอเคเพราะฉะนั้นเรามาฝึกฝึกการหารก่อน ก่อนที่จะไปเจอตัวที่หารไม่ลงตัวนะคะ อ่ะน้องมาเริ่มกันเลย อ้าวเตรียมปากกากระดาษ ทำข้อหนึ่งก่อน ง่ายๆทำยังไงคะตัวตั้ง ตั้งเลยตั้งหารยาวเลยตั้งหารยาวเลยฟืบนะคะ x กำลังสาม บวก เจ็ด x กำลังสอง บวก สิบเจ็ด x บวกสิบห้าโอเคไหมคะตัวหารคือ x บวกสาม ตัวแรกเราต้องการอะไรคะ x กำลังสามถูกไหมอ่ะวิธีการน้องเขียนในในในเครื่องหมายหารยาวเนี่ยน้องก็เรียงดีกรีนะจากมากไปหาน้อยนะคะ จากมากไปหาน้อยแล้วถ้าเกิดว่าเลขชี้กำลังตัวไหนลำดับนั้นอะไม่มีน้องก็ต้องเว้นเว้นช่องไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวที่คูณกันเสร็จมีเลขชี้กำลังที่ต้องมาหักลบกันนะคะ อืม ตรงนี้เราต้องการ x กำลังสามเพราะฉะนั้น เราก็ มี x กำลังหนึ่งละเราก็เหลือ x กำลัง เราก็ขาดอีกสองถูกปะ อ่ะ x กำลังสองคูณ x กำลังหนึ่งได้ x กำลังสามนะคะ x กำลังสองคูณบวกสามได้บวก สาม x กำลังสอง อ่า จากนั้นทำอะไรคะเอามาลบกันนะ x กำลังสามลบ x กำลังสามก็คือหมดถูกปะ อ่ะเจ็ดลบสามเหลือ สี่ x กำลังสอง จากนั้นดึงตัวนี้ลงมาค่ะ เป็นบวกใช่ไหมคะ สิบเจ็ด x เราต้องการอะไร เราต้องการ สี่ x กำลังสอง เพราะฉะนั้นเราทำไงต่อคะ หาสี่มา บวกนะเราต้องการบวกเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นบวก สี่ x ถูกปะ เพราะว่าตรงนี้มีแล้ว x กำลังหนึ่งตรงนี้ x กำลังหนึ่งเป็น x กำลังสองก็ได้เป็น สี่ x กำลังสอง นำบวก สี่ x มาคูณกับ ตัวหาร นะคะ สี่ x คูณกับสามได้บวก สิบสอง x จากนั้นทำอะไรคะนำมาลบกัน สี่ x กำลังสองลบ สี่ x กำลังสองหมดไป สิบเจ็ด x ลบ สิบสอง x เหลือเท่าไหร่ ห้า x นะคะ ห้า x จากนั้นทำอะไร ดึงบวกสิบห้าลงมา บวกสิบห้าโอเคไหม อืม เราต้องการอะไรเราต้องการ ห้า x ห้า x เพราะฉะนั้นตรงนี้มีแล้ว x แล้วก็ เหลือแค่ห้าอ้าวห้าคูณ x ได้ ห้า x ห้า คูณสามได้บวกสิบห้า เอามาลบกัน ลบกันตอบศูนย์ หารลงตัว นี้คือการหาร พหุนามกับพหุนาม ได้ไหม ได้นะคะ ได้นะทีนี้ มาลองดูข้อไหนอีกทีหนึ่งอ่ะอีกข้อหนึ่ง ข้อ ข้อสี่ไหม ข้อสี่ ตั้งหาร ปึ๊บหารนะ นี่ดีกรีเรียงกันอยู่แล้วดีกรีเรียงแล้วเราก็เขียนไปเลย สอง x กำลังสาม บวก สาม x กำลังสองค่ะ ลบ สิบสอง x นะอ่ะทำตามทำตามพร้อมกันเลย นะน้องจะได้ฝึกความชำนาญหารด้วย สอง x ลบหนึ่ง นะตรงนี้ได้อะไรคะ เราต้องการ สอง x กำลังสามถูกไหมมีสองแล้วมี x แล้ว เพราะฉะนั้นขาดอีก x กำลัง สองถูกไหม x กำลังสองคูณกับ สอง x กำลังหนึ่งเป็น สอง x กำลังสามโอเคไหม x กำลังสองคูณลบหนึ่งก็คือลบ x กำลังสองจากนั้นทำอะไรคะนำมาลบกัน สอง x กำลังสาม สอง x กำลังสามลบกันหมดไป สาม x กำลังสองลบ x กำลังสองได้ ได้อะไร สาม x ลบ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 เป็นบวกก็กลายเป็น สาม x กำลังสอง บวก x กำลังสองได้เป็น สี่ x กำลังสองถูกไหมถูก ดึงสิบสองลบ สิบสอง x ลงมา อันนี้เราต้องการอะไรคะ สี่ x กำลังสองเนาะ อ่ะตรงนี้เรามีแล้วเท่าไหร่ สอง x ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องขาดอีกเท่าไหร่เราต้องการเครื่องหมายบวกด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นบวก สอง x กำลังสองถูกไหมคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ต้องมี เดี๋ยวนะ ลบหมดเลย เราต้องการบวก สอง x เพราะว่าเราต้องการ x กำลังสองเราแค่ x กำลังสองก็จะกลายเป็น สี่ x กำลังสองเนาะเอา สอง x คูณ สอง x ได้ สี่ x กำลังสอง สอง x คูณกับลบหนึ่งได้ ลบเท่าไหร่ สอง x ค่ะจับมาลบกัน อ่า สี่ x กำลังสองลบ สี่ x กำลังสองหมดไปลบ สิบสอง x ลบลบ สอง x ก็กลายเป็นลบ สิบสอง x บวก สอง x พอบวกปุ๊บอะไรคะเครื่องหมายต่างกันเอามาลบกัน สิบสองลบสองเหลือ สิบ x เครื่องหมายติดลบตามขนาดของ สิบสอง ตามเครื่องหมายของ สิบสอง นะ จากนั้นดึงห้าลงมาตรงนี้ค่ะบวกห้า หาอะไรมาคูณ หาอะไรมาคูณ สอง x แล้วให้ได้ลบ สิบ x ต้องเป็นลบนะ เป็นลบ ลบอะไรคะ ลบ ห้าถูกปะ ลบห้าคูณ สอง x ได้เป็นลบ สิบ x ลบห้าคูณลบหนึ่งลบคูณลบได้บวกเป็นบวกห้า จับมาลบกันอ่ะน้องดู ลบกันได้ศูนย์พอดีอันนี้ก็คือหารลงตัว